ตงตงยอมรับแมนๆไปเลยค่ะ จับตาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะสำหรับคู่รักอย่างเบสและตงตง ซึ่งก่อนหน้าทางด้านฝ่ายหญิงเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหากจับได้ว่าแฟนเจ้าชู้จะเป็นคนออกมาบอกทุกคนให้รู้ไปเลย ล่าสุดตงตงก็ได้เดินมาร่วมงานปรากฏการณ์กับวันสนั่นจอ จึงได้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวทั้งหมดค่ะ พร้อมยอมรับจากใจว่าเป็นคนเจ้าชู้จริงๆ แต่ตอนนี้หยุดทุกอย่างที่เบสแล้ว ส่วนเหตุผลที่ทำให้หยุดนั้นก็คือ เพราะต่างฝ่ายต่างทำงาน แต่ก็ยังเจอกันเหมือนเดิม แถมเบสเองให้สัมภาษณ์ก่อนหน้าว่าถ้าเจอคนเจ้าชู้เนี่ยจะจัดการ และก็ออกมาบอกในทุกคนเองเลย เป็นยังไงกับคำพูดนี้ที่เบสออกมาพูด หนุ่มตงตงก็บอก คือแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ผมเคารพการตัดสินใจของน้องนะ คือเบสเขาชัดเจนอยู่แล้ว ในความที่เขาเป็นสายยูทูบเบอร์ จะให้ผมตอบยังไงดี ผมไม่ได้ดูโซเชียลขนาดนั้น แต่ก็ได้ดูไฮไลท์บ้างครับ ซึ่งไม่ได้ดูแบบเต็มๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ฟังก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของน้องเขา แต่ผมเข้าใจนะ เข้าใจผู้หญิง เขาเองก็ทำตามความรู้สึกของเขา เราก็ไม่สามารถจะไปห้ามได้ จริงๆเป็นคนเจ้าชู้ไหม เจ้าตัวก็บอกคือผมก็ยอมรับว่าผมก็เจ้าชู้นะ กับเบสผมก็ยอมรับ แล้วก็พูดกับแม่เขาด้วยว่าผมเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ แต่เวลาที่ผมเจอแล้ว ผมก็รู้ว่าสิ่งที่ควรทำนั้นคืออะไร ก็คือพอมีแฟนแล้วจะไม่นอกลู่นอกทางแน่นอนถูกไหม ไม่มีหรอกครับ ไม่มีจนถึง2ปีแล้วมั้ง น่าจะ2ปีแล้วก็อยากจะมีแต่ความสุข แล้วผมเองมาทำงานตรงนี้ถือว่า 5-6 ปีแล้ว ผมก็อยากให้มันมีอุปสรรคเรื่องอื่นๆเข้ามา อยากจะมีความสุขมากที่สุดครับ ที่หยุดเจ้าชู้เพราะเบสเขาเป็นคนดุด้วยจริงหรือไม่ ผมไม่ได้หยุดเพราะว่าเบสเป็นคนดุครับ แต่ผมหยุดเพราะว่าเบสเขาเป็นคนดี สิ่งหนึ่งที่เขาดี ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่กตัญญูมากๆ แล้วก็เก่ง ตั้งใจในการทำงานและก็ดูแลครอบครัว แล้วเขาเองทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริงๆครับ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียวละค่ะ